นี่มาดูเลยครับผมสวยงามนะครับสวยงาม ทุกซอกทุกมุมนี่สวยงามหมดเลยรถเดิมทุกจุดนะครับผมบอกเลยนะครับท่านผู้ชม รถเดิมทุกจุดเลยครับไม่เคยทำสีเลยนะช่วงล่างดีมากเลย ดีมากเลยนะครับเกียร์นี้ก็ smooth มากเลยนะครับท่านผู้ชม เกียร์นี้เปลี่ยนปกติเลยนะครับมีมาไม่บ่อยนะครับหายากเลยครับผมบอกเลยนะสภาพนี้หายากมากเลย ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยครับเซลอาร์ตนะครับวันนี้นะครับเซลอาร์ตมีรถนะครับ อีกรุ่นหนึ่งนะครับเป็นรถกระบะ4ประตูนะครับเป็นรถ Mitsubishi Triton นะครับ 2.4 นะ Athlete นะครับปี 2018 นะครับคันนี้เป็นขับ2นะครับท่านผู้ชมขับ2เลยอันนี้ผมไม่บอกเลยนะครับผมจะบอกเลยนะว่ารถคันนี้เพิ่งเข้ามาเมื่อวานนี้เองนะครับเป็นรถมือเดียวป้ายแดงมานะครับผมบอกเลยนะตัวนี้เป็น Athlete แท้นะครับท่านผู้ชมนะ ดูยังไงครับ Athlete แท้นะครับนี่ครับเขาก็จะมีชุดแต่งเป็นขาวดำนะครับ มีทั้งกันชนหน้ามีทั้ง roll bar นะครับมีทั้งกันชนท้ายนะครับแล้วก็ภายในของเขาจะเป็น two-tone สีดำส้มนะครับ ที่บ่งบอกว่าเป็นชุดแต่ง Athlete นะครับท่านผู้ชมนะเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นจากด้านหน้าเลยครับด้านหน้านะครับเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับหลอดไฟ LED นะครับตรงนี้ Daytime Running มาครบเลย โปรเจคเตอร์แล้วก็ Daytime Running เข้ามาให้นะครับท่านผู้ชม กระจังหน้าดูเลยเป็นสีดำ พร้อมโลโก้โครเมียมนะครับ กันชนอย่างที่ผมบอกว่าเป็นชุดแต่ง Athlete นะครับก็จะเป็นสีขาวนะครับตัดกับสีดำนะครับนี่ครับท่านผู้ชมนะ ตรงนี้นะครับแล้วก็มาพร้อมกับไฟตัดหมอกซ้ายขวาใสๆเลยนะครับ ผมบอกเลยนะย้ำเลยนะครับว่ารถคันนี้เพิ่งเข้ามาเมื่อวานสภาพนี้เลยครับท่านผู้ชมผมให้ท่านผู้ชมดูเลยครับว่าเอาง่ายว่ารถที่เข้ามาเป็นสภาพเป็นไงนี่ครับด้านนี้ครับก็จะมีนะครับมีรอย ปัดมาหน่อยนึงนะครับตรงนี้ครับ เอาง่ายๆว่ารถไม่ทำสีนะครับรถไม่เคยทำสีเลยผมจะขายสภาพนี้เลยนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมขัดสีให้นะครับท่านผู้ชมนะ มาดูด้านข้างกันเลยครับด้านข้างสวยๆเลยครับอันนี้นะครับด้านข้างเขาก็จะมาด้วยคิ้วซุ้มล้อนะครับสไตล์ Athlete นะครับเป็นตัวพัดนะครับตัวสูงก็จะมีคิ้วซุ้มล้อมาให้ทั้ง4ซุ้มล้อเลยครับตรงนี้ครับแล้วนี่ครับผมบอกเลยว่ายางนี่นะครับเป็นยางขอบ17นะครับท่านผู้ชมนะเป็นยางปี 2018 ด้วยโอ้โห ใช้ได้ยาวเลยดอกเหลือๆลึกๆเลยครับท่านผู้ชมบอกเลยนะขนาดยางครับ245นะครับ65 R17 นะครับท่านผู้ชมนี่ เป็นไง ยางดอกเหลือๆลึกๆเลยครับผมบอกเลยว่าช่วงล่างนี่ดูเลยครับอันนี้เป็นช่วงล่างหรือว่าเป็นสภาพรถที่เข้ามาเมื่อวานนะครับผมบอกสภาพอยู่ในสภาพนี้ถือว่าพร้อมใช้งานเลยครับท่านผู้ชมนะผมเก็บงานทำความสะอาดอีกนิดหน่อยนะครับตั้งขายได้เลยครับท่านผู้ชมนะใครที่หาอยู่ตัวนี้รุ่นนี้ไม่ต้องรอนานที่เรามีขายนะครับนี่ตรงนี้ครับบอกเลยว่านี่ฝาครอบกระจกมองข้างจะเป็นสีดำนะครับ ตัดกับสีตัวรถสีขาวแล้วก็จะมีไฟเลี้ยวในกระจกมองข้างเป็น LED ครับท่านผู้ชม อย่างที่ผมบอกไปนี่ตัวพัดต้องมีนี่ครับ มี บันไดข้างนะครับแต่ ตัวนี้ไม่มีราวหลังคามาให้นะครับท่านผู้ชมเราสามารถไปติดตั้งเองได้นะครับตรงนี้แล้วก็มาพร้อมกับคิ้วกันศาสตร์นะครับคิ้วกันศาสตร์ Mitsubishi Triton มานะครับ All New All New Triton เป็นไงล่ะครับท่านผู้ชมเฮ้ยรถมันสวยจริงเลยอ่ะโหนี่ บอกเลยนะครับนี่รถปี 2018 นะครับ ภายในสวยๆเลยครับแผงประตูนี่ไม่เป็นรอยนะครับกิ๊บเลยนะครับท่านผู้ชม ผมจะให้ท่านผู้ชมดูทุกซอกทุกมุมเลยนะครับเป็นไงครับอันเนี้ยมันเป็นสภาพรถที่เข้ามาใหม่ยังไม่ได้เก็บงานนะครับนะผมบอกเลยว่าไม่ต้องทำสีรถไม่เคยทำสีแน่นอนเพราะผมจะไม่ทำสีอ้าว <laughs> นี่ครับเม็ดอาร์คของผมนี่โอ้โหสวยงามเลยครับท่านผู้ชมนะบอกเลยว่า เอ้ย รถ เข้าใหม่ เจ้าของดูแลโคตรดีอ่ะง่ายๆเจ้าของดูแลโคตรดีเลย นะครับนี่ บางคนถามว่า เอ้ยรถเจ้าอาร์ตรถก็ยังใหม่อยู่ทำไมเจ้าของเขาถึงเปลี่ยนอ่ะ ก็เหมือนกับว่าลูกค้าเขาก็อยากจะ up level up ตัวเองให้ดูดีขึ้นอาจจะขับ4ประตูแล้วเฮ้ยมีตังค์เลยไปเปลี่ยนเป็น All New Pajero ก็ได้ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมอย่าไปคิดมากครับเรื่องรถเรื่องลานะครับตรงนี้ผมบอกเลยว่ามันมีการปรับเปลี่ยนแน่นอนนะครับเนี่ยมาดูครับ นี่คัสซีสวยๆเลยครับนี่คัสซีสวยๆไม่เป็นสนิมด้วยนะครับท่านผู้ชม โอ้โหสวยงามเลยครับนะ สวยงามล้อเลยนี่ standard นะครับล้อลอยนะครับด้านท้ายนะครับด้านท้ายก็เป็นหลอดไฟไฮโดรเจนนะครับ ไฟท้ายก็จะออกแบบมาได้ลงตัวสวยงามนะครับดูสปอร์ตดูมีเสน่ห์ ดูเท่อะง่ายๆดูแบบเฟี้ยวๆประมาณนี้นะครับไม่จำเจไม่ซ้ำซากเหมือนรุ่นอื่นค่ายอื่นๆนะครับนี่ครับด้านท้ายครับผมบอกว่าชุดแต่งครับชุดแต่งเอเล็กก็จะเป็นอย่างนี้ครับกันชนท้ายจะเป็นสีดำนะครับตรงนี้นะสวยงามเลยครับตรงนี้ roll bar มาครบนะครับ roll bar มารอบคันเลยตรงนี้โอ้สวยงามนะครับด้านท้ายนี่ก็จะมีนะครับไฟเบรกดวงที่3มาตรงนี้นะครับตรงนี้เป็นชุดแต่งคล้ายๆสปอยเลอร์เลยสปอยเลอร์ของเอลินะครับมีกล้องมองหลังมาให้ standard ติดรถเลย นะครับ โลโก้ต่างๆอยู่ครบนะครับไททันโลโก้มิตซูบิชินะครับ โลโก้เครื่องนะครับเป็นเครื่องดีเซลครับเป็นเครื่องไมเวกนะครับตัวนี้เป็นเครื่องตัวใหม่แล้วเครื่องไมเวกนะครับตรงนี้โอ้โห สวยงามครับยางอะไหล่มีครบนะครับนี่ยางอะไหล่อยู่นี่เลยนี่ ยางอะไหล่อยู่นี่เลยนะครับท่านผู้ชม ผมบอกเลยนะ ใครได้อยู่หรือว่าใครกำลังหาอยู่นะครับไม่มีผิดหวังแน่นอนนะครับเพราะรถคันนี้เป็นรถปี 2018 นะครับรถมือเดียวป้ายแดงนะครับวิ่งน้อยนะครับสภาพนี้ไม่เคยทำสีแน่นอนนะครับท่านผู้ชม ผมให้ดูนะครับว่ายังไม่เคยทำสีนะครับแต่ท่านผู้ชมมาดูรถจะอยากให้เก็บสีเดี๋ยวเราเก็บให้นะครับนะนี่มาดูเลยครับผมสวยงามนะครับสวยงาม ทุกซอกทุกมุมนี่สวยงามหมดเลยรถเดิมทุกจุดนะครับผมบอกเลยนะครับท่านผู้ชม รถเดิมทุกจุดเลยครับไม่เคยทำสีเลยนะ ไม่เคยทำสีเลย สวยงามจริงๆเลยครับนะ มือเปิดนะเป็นสีดำนะครับนี่ครับมือเปิดสีดำนะครับแล้วรองกันรอยด้วยโครเมียมนะครับโอ้โห ดูไปเลยครับผม สวยงามจริงๆเลยครับท่านผู้ชม เป็นไงท่านผู้ชมผมพาท่านผู้ชมดูทริคในการดูรถของผมแล้วดูรถรอบคันแล้วนะครับว่า เอ้ยสภาพรถเข้าใหม่เป็นอย่างไรนะครับนี่ผมบอกเลยว่ามันสวยมันเดิมขนาดนี้นะครับท่านผู้ชมยังชักช้าอยู่ใหญ่ครับผมนะรีบครับรีบเลยรีบมาซื้อรถกับเซลอาร์เลยครับผมบอกเลยว่ารถคันนี้ครับรุ่นนี้นะครับมีมาไม่บ่อยนะครับหายากเลยครับผมบอกเลยนะสภาพนี้หายากมากเลยแล้วก็รุ่นนี้ก็หายากนะครับท่านผู้ชมไม่มีในตลาดแน่นอนดูครับดูซอกนี่เลย โอ้โห สวยเลยนี่ท่านผู้ชม นี่ลงหัวน็อตไม่ขยับเลยเป็นไงเราดูรอบคันเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูในห้องเครื่องกันนะครับว่าในห้องเครื่องจะสวยขนาดไหนไปรับชมกันเดี๋ยวเรามาดูใต้ฝากระโปรงกันนะครับว่าคันนี้มีเป็นยังไงครับ อ้าวโอ้ย ไอเราก็นึกว่าฝากระโปรงไฟฟ้า นะครับนี่ครับผมท่านผู้ชม ผมเปิดฝากระโปรงแล้วก็เอาเหล็กค้ำฝากระโปรงตั้งเรียบร้อยแล้วครับแล้วเรามาดูกันนะครับว่าภายในห้องเครื่องของเจ้า Mitsubishi Athlete คันนี้ สวยอย่างไรนะครับนะสวยขนาดไหนนะครับนี่ดูหัวน็อตนะครับหัวน็อตนี่ไม่มีขยับเลยนะครับผู้ชมหัวน็อตไม่มีขยับเลยนะครับแล้วก็มาไล่มาทางหัวน็อตนะครับต่างๆนะครับหน้าเดิมคานเดิมทุกจุดเลยครับเรามาฟังนะครับว่ารถคันนี้เป็นเครื่องอะไรนะครับนะรถคันนี้นะครับเป็น Mitsubishi นะฮะ Athlete นะครับ 2.4 นะครับตัวนี้นะครับผมบอกเลยว่า หายากนะครับเครื่องตัวนี้นะเครื่องตัวนี้นะครับจะมาด้วยขุมพลังนะครับ181แรงม้านะครับนะตัวนี้ สวยๆเลยแรงม้านะครับ เป็นเครื่อง4สูบเรียงนะครับนะ16 วาล์วนะครับท่านผู้ชมนะโอ้โห เป็นเครื่องไมเวกนะครับ VG Turbo Intercooler ด้วยนะครับระบบระบายความร้อนด้วย Intercooler นะครับ นี่ครับผมบอกเลยเป็นเครื่อง ไมเวกแล้วผมบอกเลยว่า เครื่องตัวนี้แรงแน่นอนนะครับท่านผู้ชมนะเป็นไงล่ะครับท่านผู้ชมเราดูภายในห้องเครื่องเรียบร้อยแล้วครับดูหัวน็อตเม็ดอาร์คต่างๆดูเทอร์โบต่างๆเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูภายในห้องโดยสารกันดีกว่าครับว่าภายในห้องโดยสารของรถคันนี้ จะสวยขนาดไหน ไปดูกันปะ ครับท่านผู้ชมผมเข้ามานั่งภายในห้องโดยสารแถวที่1ของเจ้า Mitsubishi Triton คันนี้แล้วนะครับผมบอกเลยว่านะที่ผมบอกว่าเป็นชุดแต่ง Athlete ทั้งคันนะครับนี่เบาะนี่เป็น two-tone นะครับตัวนี้แล้วก็มี ปักด้วยโลโก้ด้ายสีส้มนะครับโลโก้นะครับ Athlete นะครับตรงนี้ผมบอกเลยว่า Athlete แท้เป็นยังไงเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับผมบอกเลยนะพวงมาลัยนะออกแบบมาได้ลงตัวนะครับโอ้พวงมาลัยหนังนะครับตัดด้วยด้ายสีส้ม เอกลักษณ์ของ Athlete เลยเป็นสีส้มนะครับต้องมีสีส้มนะครับตรงนี้นะ พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัย multifunction cruise control นะครับควบคุมเสียงจากพวงมาลัยได้เลยครับตรงนี้ควบคุมความเร็วจากพวงมาลัยได้เลยนะครับตรงนี้ผมบอกเลยว่า option ของมาเต็มนะครับ สุดยอดเลยนะครับ นี่นะครับเครื่องเล่นนะครับเป็นเครื่องเล่น touch screen นะครับผมบอกเลยนะ FM AM นะครับ CD DVD ได้หมดนะครับ MP3 ได้หมดนะครับมีระบบนำทางนะครับตรงนี้ผมบอกเลยว่า ฟังก์ชันของเครื่องเล่นนี่ ครบครันแน่นอนนะครับเป็นเครื่องเล่น Mitsubishi Motors เลยครับติดรถคันนี้มาเลยนะครับระบบแอร์นะครับเป็นระบบ แอร์ออโต้นะครับท่านผู้ชมแอร์ออโต้นะครับตรงนี้โอ้โหสวยงามนะครับ ระบบ safety ครับ SRS Airbag ในมีคู่หน้าเลยครับท่านผู้ชมนะ กระจกนะครับเป็นกระจกพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้านะครับนี่สวยๆแล้วคันนี้ที่ก็เป็น Elite เป็นตัวท็อปแล้วนี่ครับกุญแจของเขาก็จะเป็น remote key นะครับ สตาร์ทรถด้วยปลายนิ้วนะครับ นี่ครับ Engine Start นะครับตรงนี้นะครับ ตรงนี้เลย Engine Start นะครับท่านผู้ชมโอ้โหสวยงามผมบอกเลยรถคันนี้ปี 2018 นะครับใช้งานมาแล้วนะครับ 54,594 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับผมบอกเลยนะว่ารถคันนี้ประวัติอยู่ที่ศูนย์มิตซูบิชิมอเตอร์แน่นอนนะครับท่านผู้ชมรถสวยรถเดิมรถดีต้อง BIGCAR นะครับท่านผู้ชมนะผมบอกเลยนะครับระบบเกียร์นะครับเป็นระบบเกียร์ออโต้6 speed นะครับท่านผู้ชมนะสิ่งอำนวยความสะดวกมาต่างๆนะครับช่องเสียบ power outlet นะครับ AUX มีครบนะครับ USB มีครบเลยนะครับท่านผู้ชมพนักเท้าแขนช่องวางแก้วนะครับโอ้โห อุปกรณ์นะสิ่งอำนวยความสะดวกมาครบครันเลยครับม่านบังแดดนะครับตรงนี้โอ้โห สวยๆเลยครับผ้าหลังคาไม่เป็นขุยตรงนี้ครับที่เป็นยันมาเนี่ยเดี๋ยวเราทำความสะอาดให้แน่นอนนะครับตรงนี้นะโอ้โหผมบอกเลยครับรถมันเพิ่งเข้ามาสภาพนี้ถือว่าโอเคเลย 100% แล้วครับท่านผู้ชมนะ เราดูแถวที่1เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปดูห้องโดยสารแถวที่2กันนะครับว่าเข้าไปแล้วห้องโดยสารแถวที่2จะ มีความรู้สึกอย่างไรเข้าไปแล้วสะดวกสบายไหมไปรับชมกันดีกว่าไป ครับเนี่ยท่านผู้ชมอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่ารถคันนี้เป็น Athlete นะครับ Athlete ยันพรมปูพื้นเลยครับท่านผู้ชมนี่เป็นไง ยันพรมปูพื้นเลยครับนี่เป็นไงฮะตรงนี้ แล้วเราก็เอานี่ปิดไว้ครับเพื่อกันฝุ่นนะครับ ขึ้นไปนั่งเลยนี่ครับผมขึ้นมานั่งแล้วนะครับบอกเลยว่า นั่งสี่ประตูนะครับสี่ประตูมันก็สบายอยู่แล้วนะครับแต่ความรู้สึกที่เราเข้ามานั่งแล้วจะเป็นอย่างไรนะครับนี่ผมบอกเลยว่าเข้ามาแล้วนะครับรู้สึกว่า เหมือนเรานั่งรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งเลยเหมือนเรานั่งอยู่ในปาเจโร่เอาง่ายๆนะครับเพราะว่าเข้ามานั่งแล้วนะครับ headroom legroom ผมเหลือๆเลยครับนั่งแล้วสะดวกสบายเข้ามามีพนักเท้าแขนนะครับ มาถึงเราจัดทรงจัดระเบียบตัวเองเลยครับ เข้ามา สบายเอาง่ายว่าสบายเลยสบายเลยนี่มีมือเปิดมีครบเลยนะครับเข้ามาแล้วไม่รู้สึกอึดอัดเลยนะ ตอบโจทย์นะครับตอบโจทย์แล้วก็สำหรับ บุคคลหรือว่าลูกค้าที่กำลังหารถ4ประตูอยู่นะครับยังไม่ต้องกระโดดข้ามไปรถ Fortuner หรือ Pajero นะครับเอาเป็น4ประตูคันนี้นะครับก่อนแนะนำเลยครับว่า น่าใช้งานสมบูรณ์แบบนะครับรถคันนี้สมบูรณ์แบบมากเลยนะ ตรงนี้สวยงามเลยครับตรงนี้เอาง่ายๆว่า ท่านผู้ชม ชอบรถคันนี้นะครับทำเรื่องจองเข้ามาได้เลยครับหรือว่าโทรยกสายครับ กดเบอร์เซลอาร์แล้ว 0804866598 ครับว่าสนใจนะครับ Mitsubishi Triton Athlete นะครับตัวนี้มันเป็น 2.4 นะครับตัวนี้เป็น 2.4 นะครับปี 2018 นะครับรีบติดต่อเซลอาร์ตได้เลยนะเอาง่ายว่า มันไม่ค่อยมีมาบ่อยๆนะครับแต่ที่ BIGCAR มีแล้ว1คันนะครับท่านผู้ชม ที่ BIGCAR มีแล้ว1คันใครที่สนใจรีบเลยครับผมบอกเลยรีบเลยนะ เราคุยกันเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมอยากไปลองขับรถแล้ว อยากจะรู้ว่าช่วงล่างนะครับเครื่องเกียร์ของรถปี 2018 นะครับ จะดีขนาดไหน ป่ะเราไปทดลองขับรถกันดีกว่าท่านผู้ชม พาท่านผู้ชมนะครับไปทดลองขับรถ Mitsubishi Triton คันนี้กันดีกว่านะครับ ผมบอกเลยนะรถคันนี้นะครับมันมีกล้องมองหลังมาให้ครับนะ เปิดกระจกกัน นี่ โอเคนะครับ กล้องมองหลังมาก็ดีนะครับมีมาก็ดีนะครับนี่กะระยะหลังให้เรา ทราบนะครับว่ามีสิ่งกีดขวางอยู่ด้านท้ายหรือเปล่า เราทดลองขับรถกันดีกว่า มันมีน้ำมันอยู่นะ ดีกว่านี่ผมพาท่านผู้ชมไปดูเลย จะดูเลยครับเครื่องเกียร์ช่วงล่างเป็นอย่างไรนะครับผมบอกเลยว่า ผมอยากจะบอกท่านผู้ชมว่านะ คันปากมากเลยว่ารถแม่งดีจริงแน่อวทวิทยุ power ครบนะครับท่านผู้ชม ใช้สโลแกนเก่าๆเลยครับ ออปชั่นครบแน่นอนนะ ไป นี่ครับเป็นเครื่อง 2.4 นะครับตัวนี้ท่านผู้ชม เครื่องเกียร์เนี่ยเปลี่ยนปกติเลยครับ บอกเลยว่า นี่ครับช่วงล่างดีมากเลย ดีมากเลยนะครับเกียร์นี้ก็ smooth มากเลยนะครับท่านผู้ชม เกียร์นี้เปลี่ยนปกติเลยนะครับ อัตราเร่งนะครับอัตราเร่งแซงนี่ดีมากระบบเบรกนะครับเป็น ABS โอ้โห เบรกอยู่หนึบเลยนะครับท่านผู้ชม เบรกหนึบมากช่วงล่างก็ดี เครื่องเกียร์ก็ดีนะครับสรุปเลยง่ายๆเลยครับว่ารถคันนี้ พร้อมใช้งานนะครับ ล้างทำความสะอาดภายในขัดสีนะครับตั้งขายได้เลยครับท่านผู้ชม เอาง่ายว่านะครับท่านผู้ชมใครที่หารถคันนี้อยู่หรือว่ารุ่นนี้อยู่นะครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับรถสภาพนี้ไม่เคยทำสีเลยนะครับตัวนี้ ไม่ทำสีเลยนะครับ ผมกล้าท้าให้ท่านผู้ชมนะครับ มาทดลองเลยขับรถคันนี้ด้วยตัวเองเลยนะครับ ถ้าท่านผู้ชมไม่เชื่อในคำพูดของผมนะครับ ท้าให้ท่านผู้ชมมาทดลองขับรถคันนี้นะครับ ก่อนที่จะจบรายการนะครับก่อนที่จะจบคลิปนี้ครับเดี๋ยวเรา ไปฟังราคากันดีกว่านะครับว่าผมจะขายให้ท่านผู้ชมเท่าไหร่นะครับรถสภาพนี้สวยๆอย่างนี้นะครับไปเราไปฟังราคากัน ครับท่านผู้ชมเป็นไงล่ะครับผมพาท่านผู้ชมไป สัมผัสนะครับหรือว่าไปทดลองขับรถ Mitsubishi นะครับ Triton นะครับ 2.4 Athlete ปี 2018 คันนี้มาแล้วนะครับผมบอกเลยว่าความรู้สึกของท่านผู้ชมเหมือนกับผมแน่นอนว่าเครื่องเป็นอย่างไรเกียร์เป็นอย่างไรนะช่วงล่างเป็นอย่างไรนะสภาพภายในเป็นยังไงสภาพสีเป็นยังไงนะครับผมบอกเลยว่าสภาพรถที่เข้ามาใหม่ๆคันนี้นะครับผมให้ 100% เลยครับ ขนาดยังไม่เก็บงานนะครับผมบอกเลยว่าขนาดยังไม่เก็บงานยังอยู่ในสภาพนี้ถ้าเก็บงานแล้วจะสวยขนาดไหนนะครับผมฝากเจ้า Mitsubishi Triton 2.4 Athlete ปี 2018 คันนี้ด้วยนะครับนะบอกเลยว่าใครที่สนใจนะครับผมบอกเลยว่า หาอยู่ไม่มีผิดหวังแน่นอนนะครับเรามาฟังราคากันดีกว่านะครับว่าคันนี้ผมขายเท่าไหร่ผมเอาง่ายเลยผมขายคันนี้นะครับ 659,000 บาทนะครับ เปิดตัวนะครับเปิดตัวของ Mitsubishi คันนี้นะครับบอกเลยเปิดตัวอยู่ที่ 1,189,000 บาทนะครับบอกเลยนะเปิดตัวเป็นล้านนะครับแต่วันนี้เรามาขายแค่ 659,000 บาทนะครับใครที่สนใจนะครับ Mitsubishi Triton 2.4 Athlete ปี 2018 คันนี้นะครับติดต่อเซลล์อาร์ตนะครับช่องทางการติดต่อด้านล่างได้เลยนะครับก่อนจะจบคลิปนี้นะครับผมฝากท่านผู้ชมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เซลล์อาร์ตด้วยนะครับ ว่าคลิปหน้าเซลล์อาร์ตจะเอารถรุ่นไหนมานำเสนอให้ท่านผู้ชมชม เพื่อเป็น guideline นะครับวันนี้เซลล์อาร์ตต้องขอตัวลาไปก่อนครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com